สด
เอาเขามาแม่เอาเขามา
เอากำนันมาฮอดเมืองจ้าเป็นหน้ามาทำไมกำนัน
ไปกินเขากันแม่
เอาไปเอาเข้าท่านน่ะ แม่แน่ก็มาติ
ไม่เดินสารครับ
โอ้สวัสดีนะแม่แน่เด้อ
คาเฮ็ด อั่น เวียกอยู่เลยบ่ได้มา
จ้า
คาเฮ็ดฉากให้เสียงอีสาน
ซ้ำหนีโควิดตัวเนาะแม่แน่เนาะ
พอดียังว่า
ฮะพอดีซ้ำหนีโควิด
ยังว่าไปก่อนพอดียังว่าไปเฮ็ด อั่น งานให้เสียงอีสาน
จ้า เอฟ ซี แม่ตึ๋มเด้อนี่แม่ตึ๋ม ชาแนล ได้กำนันมา เพิ่นบ่ได้เป็นโควิดดอกจ้าเพิ่นเลยมา
บ่ได้เป็นดอกไปก่อนพู้น
เป็นอยู่บ่แม่แน่
บ่ไปตรวจบ่มี
บอกเพิ่นแน่ เอา
บ่ได้เป็น
เดี๋ยวกองเขามาให้กำนัน เอาถือไว้ให้แน่แม่ถือใส่ผักไว้ให้แน่
เอ้า
ขายให้จักบาทแน่สิเอากองเขามาให้กำนันเล่าหิวเขาแน่
นี่ได้แล้วได้แล้ว
เอ้เอานี่
ฮะ
ได้แล้ว
เอากองเขาไม่เองมันหน่อยเนาะเอากองเขาไง
ได้เรียกกินเมื่อเมื่อไหร่
<laughs>
พูดถือไปหาแล้วคุณแม่แน่
อย่าว่า อั่น ขี่ไปบ้านเราอะบักห่าหลงมาควักประตูไว้ไว้ โอ๊ย บ่มีคนให้แนวกิน
เอาเอานี่ของเขาไง
ยามใดอยู่เฮียนเฮาสิเลิศเลิศ
แล้วมันพฤหัสนี่
เอาเอาที่มาไหมสัมบอก
พระทุกเสาร์นี่นะ
เอาพัสดุอิหยังคือหลายอันแท้
ยักแล้ว
มันซื้อไปไหม
ฮะของเจ้าตัวนี่
อันนี้อันนี้ของฉันนี่
เออข้างหลังมันไป
ทางหลังนี่ที่ว่าเขามาทีแรกนั่น
เจ้าล่ะอันนี้อันนึงบ่ได้เสียเงินเด้กำนัน
นี่อันที่ว่ามาทีแรกบ่เสียเงินนี่
เอออันนี้บ่เสียเงิน
เอาเรื่องไม่ใช่บุ๋มต้นนี่
เอามันคือมานี่ซั่น
ไม่ใช่บุ๋มเลย
ก็ยังว่านั่นล่ะ
บ่ได้เสียเงินอันนี้เสียเงินนี่
อืม
มาสิถ่ายรูปแม่แน่ หิวหลายเนาะกำนันเจ้าก็ได้
หนูก็มันมาขึ้น
นี่อันเสียเงินนี่
เอามาขึ้น
อันอันอันนี้เดี๋ยวเอาไว้นี่เดี๋ยวจะบอกคนมาเอา
นี่สองร้อยเก้าสิบนี่ของ
ที่
อืม
ฉันนี่
กำนันเล่าหัวก็มาเล่าหิวข้าวแห้งขันมาเล่าหิวข้าวแห้งโลด
มึงก็ขอมา แล้วขาข้าม
เรามาแว่เอาอันของฝากเราเสียเงินเราสั่งไปแล้ว
มาส่งคนอยู่นี่เขามาเอารถไปเบิ่งมาล่ำมาขึ้น
อันนี้ค่าพัสดุ
ที่ หมอลำใส่
นะครับ
โอ้เจ้าบ่ย้านโควิดติบัดนี้
ญาติอย่างโควิดมากินคนบาป
มันบ่กิน
คนบาป โควิดมากินคนบาป
บ่ขายสิถ่ายอันคลิปหมอลำ
จ่ายเองใส่ถุงเองเลยไหมขึ้น
มื้อนี้บ่ขาย
เอาเลยไหม ใส่ถุงเองเลยกินกันเอง
เราว่าเราบ่เป็นโควิดเลยถ่ายรูปเราจักหน่อย
พันเองครับ
ทอนเองพร้อมว่าซั่น ไปไปขายให้แน่นมสิถ่ายคลิปกำนันนี่
ไม่กินเขาได้ไหม
เราหิวข้าวแห้งว่าซั่นเราว่า เบิ่งแน่ลูกค้าก็มาซื้อของแม่ค้าก็ยังถ่ายเอาแต่คลิปอยู่นี่
แม่ค้าก็ไม่สนใจลูกค้าเอ้ย ก็จะซื้อมาได้ไปได้แต่จ้างมาเกี่ยว
สิขายอยู่สิเอาหยังล่ะพ่อ เราว่าเราบ่เป็นโควิดดอกว่าซั่น ของหวานก็มีบ่
อืม
ลูกค้าก็มาซื้อของลูกค้าแต่สิไปถ่ายคลิปกำนันอยู่นี่ล่ะจ้า
เจียวเจียวจักบาท
สิบยี่สิบสามสิบสองบาทเอาที่ทง
ทอนมาลูก
เอาเท่าไหร่ค่ากล้วยจักบาทน่ะ
เอาสิเอาอยู่พระท่านให้เมียอยู่
จักบาทกล้วย
เอาข้าวเมียคนไทยก่อน
กล้วยจักบาท
กล้วยยี่สิบห้าบาทแม่เอาคือหุ่นดีแท้บาทนี้มาบัดนี้
ฮะ
เขาบ่กินติเขา
ทอนมา
ถ้านี้จะโควิดแล้วบ่กินข้าวบ่
โอ้ย
คือหุ่นดีแท้คือบ่อ้วนบัดนี้ท้องคือบ่มี
ยังกินดี จะว่าบ่อ้วนเถอะ
สิโผก็บ่มีแม่แม่แน่แม่
ขี่รถตู้มาคุณบอก
เห็นแล้วรถกำนันพุ่นแล้วพุ่นน่ะ
แล้วกำนันบ่นั่น
หา หาเงินส่งรถ
เออ พุ่นละรถตู้กำนันจอดอยู่หนทางพุ่น
งวดรถ
เอามาหาเงินก้อนก่อยเว้ย
ละ เอาท่อนจักบาทหยิบ
ไปทอน
จากคุณต้อยจอดตัดทางรถไป
อัน สามบาท
เออท่อนสามบาท
นี่เด้อ
รถกำนันนะเนาะ
<laughs> รถกำนันนั่นกำนันหมอลำเตี้ย พุ่นน่ะจอดตันหน้าร้านเลยว่าเล่า อืม
ได้ซื้อมาหลายไปได้กับสร้างกันนะครับไทยกีบ
<laughs> แม่ค้าได้ได้กินแม่ค้าบ่เอานี่ติ
ดีจักบาทบักกล้วย
ยี่สิบห้าบาท แม่แน่ฟ้าวหลายสิเมียแล้วอย่าฟ้าวไปขึ้นรถ ออกมากันกำนันเราสิฟ้าวแล้วกินข้าวทันดีอิ่มอยู่
เอาเอากล้วยเอาเอากล้วย
น้ำให้กินก่อน
อันสบาย
อันนั้นสิบบาทพอ
บาทเป็นสาม
ขนมสมันละห้าบาท
สามสิบนี่
อืม เป็นสามสิบ
สามสิบ
เอามาเสียใบง่ายแท้ข่อย
นี่นี่ไปที่ร้านหนึ่งว่ามีว่าหันเลยข้างได้เงินเลย
เขาอีเอวสิมีบ่น้อหั่น เอามาซื้อหยังอีล่ะ นั่ง เอากำนันพี่น้ำ เอาน้ำธรรมดาละกิน
ขอบคุณจ้า
เอา มีเงินหน่อยหลายบ่นั่นเอามาแลกแหน่ บ่อึดเงินดอกโอ้ยว่างใส่ตัวทีบหลาย
พอจ่ายเงินค่ารถบางหนึ่งหันพอดี
เออ มาแลกเงินนำกำนันกำนันบ่อึดเงิน
บ่ยบ่เกิดแล้ว
โดนโดนแล้วหัวก็มาแล้วหนีโควิดหนีจากกัน หนีจากแค่สี่เลยติกำนัน
แจกแค่ทีเลย
ว่าคือบ่ออกมาซื้อเอาว่านั่งโทรมาสั่งของอยู่เห็นเล่าไปบ้านเจ้าไปบ่หั่น
ฮะ
เห็นเล่าไปตื่นไป
มันก็อยู่หันแหละ
บ่มีหยังนำหมู่เจ้าติ
มันประทัดตื่นอยู่
บ่ทันตื่นอยู่
อืม
โอ้
ได้ยังล่ะ
พ่อไปนี่
ว่าแล้วเดี๋ยวอีกบ่
เอา เงินบ่อึดเนาะ
หนูน้อยหมวกแดงซะเลย หนูน้อยหมวกแดงซะ
จักบาทนี่ไงจักบาท
ถุงละร้อย
เก้าสิบเก้า
เป็นเท่าใดพอ
เก้าร้อย
บ่ขนมเป็นเท่าใด
สามสิบ
สามสิบ
นี่เด้อ
เฮ็ดหยังกินล่ะจ้อย
ว่าจะเฮ็ดเอาไปไว้ซื่อ
เจ็ดสิบ เจ็ดสิบบาท
โอ้ยกินหรอก กินทะเลเด้อ
ทำไมยาเบิ่งจักบาทมัน
ใช่ละสิบบาท อันนี้บาทหนึ่ง เป็นสิบเอ็ดบาท
อันนี้ไม่หนีได้สิว่าเขามาเอา
เอาของผู้ใดฮะนี่
เขาไม่ใช่บุ๋มเขาไม่ใช่บุ๋ม
โอ้ยบุ๋มพุ่มเพชรหยิบให้เฮานั่นบ่
แมนแมนเออไม่ใช่นั่นล่ะ
เออ
แม่กับแม่กันนะแม่
เอาอย่าฝ้าวเมียบอกให้ข่อยแน่นี่ว่ามา ตาพุ่นแล้ว
เขาที่มาอยู่วันพฤหัสนี่เขาจะไล่สด
เอาเว้าซะเกินเว้าจักหน่อย
เขาจะเขาจะเขาจะไล่สดเขาจะกลับขึ้นมาอยู่
เจ้ามาหยังซั่นมื้อนี่
เขาพาเขาไปมาล่ำเขาเมารถข่อยไปมึงมาล่ำ
โอ้ยเมาอยู่ไส
เมาอยู่สำนักงานล่ะ
ทำนองงานเฮานี่บ่หมอลำไสบัดนี้
แม่น ปุ่นอยู่สารครับ มันก็กลับมาดิ
มันก็กลับมา
ฝากช่องคลิปแม่ตึมด้วย ยอดตกยอดตก
<laughs> ยอดโต
ไม่ทายกันนั่นยอดตก
ทายกำนันยอดเต็ม
ขอบคุณแม่ตึมด้วยสำหรับน้ำและข้าวขอบคุณหลายๆครับ
จ้าขอบคุณกำนันมากจ้า
กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
เอาแม่เด้แม่เราบ่สิขึ้นรถเราบ่กำนัน
เขากินข้าวแล้วคุณ
โอ้ย เอากินข้าวแล้ว เอากำนันคนกำลังขึ้นรถอยู่พุ่นน่ะ เอาห้องมาใส่นะกำนัน
มาแล้วแม่ว่าโอ้โหโอ้ โอ้ปาก
อันแม่ตัว
<laughs> อีลาเอาไปรถเดี๋ยวอยู่บาทหนึงมันบ่มีเงินบาททอน สิเมียเราบ่กำนัน
ครับผม
จ้าขอบคุณมากจ้าโชคดีโชคดีเด้อ
ครับผม
เอาบายบายให้แน่นั่นกำนัน
บ๊ายบาย
จ้า ต้องแม่ตึ๋มชาแนลอัดให้กำนันกำนันหัวกะมาเยี่ยมจ้าบ่ได้เป็นโควิดดอกเราเลยมาแว่จ้า ขอบคุณมากจ้า แม่ตึ๋มชาแนลเป็นผู้อัดเด้อขอบคุณมากนะจ้า แต่จะมาซื้อหยังล่ะ
ไปมาซื้อปิ้งไก่กับบักทั่วจ่ายเงินแล้วบัดนี้ก็ไปเฮ็ดเฟียงบัด
โอ้ อีหลาแม่ท่อนให้สี่สิบบาทบ่ว่าหันนั่ง เออกระสร้างหัวมันเถอะละ โอ้ยพี่มาขายอีกเอียวขายปิ้งไก่เด้อนี่แม่ใหญ่ฝอยเอ้ย เจ้ามาเจ้าก็มาซื้อเด้อบัดนี้เขาอีเอียวบอก นมเขาขายปิ้งไก่แล้วมันเขาทวงกระตือนเขาก็เลยมาขายแม่ คือฮอดเจ้าอยู่กำนันเรามาแต่ไสบุเราว่าเราพาเขาไปเบิ่งหมอลำ เลยมาแว่แม่ตึ๋มก็เลยมาอัดปิ้งไก่เขาต่อ เจ้ามาบ่มื้อวันพุธวันพฤหัสนี่แม่ท่านมาก็มาซื้อปิ้งไก่เขาได้เด้อจ้าเด้อ เออขอบคุณแม่ ไปสิเราก็สิมาต่อไปข้างหน้าอาทิตย์หน้าจ้า ขอบคุณมากจ้า แต่เจ้าซื้อเห็ดเฟียงบ่ ลูกค้าก็มาซื้อเห็ดเฟียงอยู่นี่ล่ะจ้า
ออกคือบ่ได้ก็ยาย
ขอบคุณมากแม่ตึ๋มชาแนลผู้อัดโอ๊ยขายผักคือเก่าล่ะจ้ามื้อนี้ก็ได้อาชีพแม่ตึ๋มบ่ไปหยังดอกขายแต่ผัก ผักนั่นล่ะ ตื่นขึ้นก็มาขายผักเอาเงินหมู่อยู่นี่ล่ะจ้าขอบคุณมากจ้า